ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ทุกๆท่าน อี พี นี้ ผมก็ จะนำพระสมเด็จ พิมพ์คะแนนมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูหน่อยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นขอบอกไว้ก่อนนะฮะ ว่า ไม่ไม่ดราม่ากันนะครับ คือองค์นี้จะเป็นสมเด็จ พิมพ์คะแนนหลังยังตื้น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ องค์นี้จะเป็นหลังหนังสือสามแถว นะครับ เนื้อเกสร สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ สมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหลังยันตรีนี้ เขาก็จะเรียกว่าพิมพ์คะแนนเพราะมี ขนาดความกว้าง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ความสูง หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร ส่วนด้านหลัง จะเป็นยันตรีนิสิงเห นะครับ ด้านหน้า จะเป็น องค์พระพุทธรูป แล้วก็อยู่ในอก ปกโพ นะฮะ พิมพ์นี้ ด้านหลังจะแยกออกเป็นสองพิมพ์ คือพิมพ์ที่หนึ่ง องค์พระจะหนา ยันจะลึกกว่า นะครับ จะ ดูคมชัดมากกว่าองค์นี้ พิมพ์ที่หนึ่งนี้จะมีจำนวนการจัดสร้าง ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย องค์ จึงเรียกว่าพิมพ์ยันลึก นะครับ แบ่งเป็นเนื้อผงใบลาน สามร้อย องค์ เนื้อผงเกสร หนึ่งพันสองร้อย องค์ ครับผม ส่วนองค์นี้จะเป็นพิมพ์ที่สอง จะมีครับ องค์พระจะมีขนาดบางกว่า ยันจะไม่ลึก นะครับ พิมพ์นี้จึงเรียกว่าพิมพ์ยันตื้น และด้านหลังจะมีอยู่สองแบบก็คือหนังสือสองแถวกับหนังสือสามแถว อองค์นี้จะเป็นหนังสือสามแถวนะครับ พิมพ์ยันตื้นนี้จะจัดสร้างเพียงเนื้อเดียวคือ เนื้อผงเกสรแต่ แต่นะครับจะมี เนื้อผงเกสร แล้วก็ เนื้อผงเกสรที่นำไปแช่น้ำมนต์ นะครับ การจัดสร้างจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน องค์ แต่ก็จะมี พิมพ์พิเศษอยู่ สิบ องค์ สำหรับแจกกรรมการนะครับ อ่า คร่าวๆก็ประมาณนี้ อ่า เราลองมาส่องดูนะฮะ เห็นไหมเอ่ย แสง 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 เอาแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง ขอดูแสงหน่อย ขยายเลยละกัน เอามา อ่า อันนี้ชัดแล้ว นะครับ องค์พระจะอยู่ในซุ้ม นะ ปกโพจะแหลมเรียวสวย ด้านซ้ายมือของเรานะครับ จะมีใบโพอยู่ห้าใบ แล้วก็ด้านขวามือจะมีอยู่ห้าใบ ดูนะ ความคมขององค์พระ ลองมาส่องกันดู เห็นไหมเอ่ย รอยคราบแป้งนะฮะ ใบโพจะคม เรียวสวย ซุ้มจะขึ้นเป็นแนว อ่า ดูนะครับ ยิงคะแนน นะไม่ชัด ไม่ชัด เล็บดำไปหน่อยต้องขอโทษด้วยครับ อ่า นี่นะครับ สาเหตุของหลังยันตื้น ยันจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ นะครับ กล้องใหญ่ กล้องใหญ่ ไม่ชัด อ่า ด้านหลังจะเป็นยันตรีนิสิงเห เอาด้านบนมันมองไม่ค่อยชัดจะเห็นฮะ จะมีหนังสืออยู่สามแถว แล้วก็ยันตรี ส่วนด้านล่างนี้จะ อ่านว่าวัดประดู่ฉิมพลี อ่า นี่ฮะ ผมก็เสียดายจับไปนี่ก็คาบ เหงื่อ ติดไป องค์พระสวยอยู่ในซุ้ม ต้องคมนะ ดูอย่างนี้ชัดกว่า ดูความคมองค์พระ ก็เป็นที่ทราบกันนะครับ พระหลวงปู่โต๊ะมี พระเสริมมานานมากแล้ว ซึ่งผมเองก็ไม่ทราบว่าองค์นี้จะเสริมหรือเปล่านะฮะ ไม่ดราม่ากันนะครับ เอามาดูกันว่า หนึ่งในพระของสมเด็จหลวงปู่โต๊ะ ก็มีสมเด็จปกโพพิมพ์คะแนน หลันยันตรีนิสิงเห ยันพิมพ์ตื้นนะครับ หนังสือสามแถว อยู่ในชุดของหลวงปู่โต๊ะอีกหนึ่งองค์ อ่าครับ อ่าถ้าชอบหรืออย่างไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วเดี๋ยวผมจะนำพระสมเด็จองค์อื่นๆมาให้ชมกัน ซองเก่าดี ครับผมอ่า สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน